ครับเดี๋ยวผมขอทำพิธี ไหว้ครูบาอาจารย์สักนิดหนึ่งนะครับ
เมื่อคืนสามรอบ
สาธุมาเรียมใดเจียงดอกอ่างหางสมพรกายถวายเคารพคุณครูบาอาจารย์ สาธุ มาเรียมได้ โอนสมบังคม นมัสการ สาธุ มาเรียมได้ โอนสมบังคม นมัสการ พระครูบาอาจารย์กนองพิธีการ โกนบังคม ก็สาธุ กนองพิธีการ สมปุยบ้าน เทียมสาพอง ทูบเทียน โปรยประกา อาหัง อ่อนกาย เลิกใจ โปรนม ทูบเทียน โปรยประกา อาหัง อ่อนกายเลิกใด โปรนม สมถวาย นอบังคม คุณครูทม จงเรียมสาพองก็สาธุบอกประไม่เรียมสา คุณครูบัง เรียมสาพอง ครู ตูด นอครูทม อาหังเอยขยม บังคม โจพอง ช่วยเรียสา แสนเสนสนา ก่อนเจ้านี้พอง เพียคนพระราชัน เจ้ามัว อ้อยโซโนสำคัญ บ้านคนพระราชัน ถวายบังคมราง สาธุ ลอ บได้ อ่อนกายให้ ถวายบังคม ไงเน่ไงเจีย อันเจิญครูทอม สาธุพุทธังอารัตเนียธัมมังอารัตเนียสังฆังอารัตเนีย สมเจ้ามาจุยโกจุยเจ้าเด้อลูกเอาเด้อสาธุสาธุสาธุ เจ้าหน้าที่จุด ที่ด้าน ครับก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยนะครับจุดเทียนชัย ข้างหน้า
เอาเทียนที่นี่วางอะจุดจุดเทียนมา
นะครับ ครับก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับจุดเทียนชัยมงคลเพื่อเป็นสิริมงคล ในงานพิธีบวงสรวงนะครับ เป็นสองคู่หน้านะครับอ่ะ ผู้ชายเข้าไปดูหน่อย
บัดนี้เป็นการละมงคลที่ จะได้ทำการจุดเทียนชัย หน้าพระพาชัยที่ประทับ แห่งองค์พระท้าวเวสสุวรรณ ขอญาตพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี สิทธิแห่งบารมีพระองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จงช่วยเปิด พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ จะพะกัสสะนะมะอะอุ ว่าอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นป้องกันรอบล้อมรอบขอบทั่ว อนันตารัตเสมานาเกเตสมันตาสัตโย
ทุกท่านจุดเลยนะครับ
ชนะสหัสสหสารีพุทธชารปริเกเตระขันตุสุรขันตุ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ป้องกันรอบล้อมรอบขอบทั่วอนันตารัตเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสหัสสห สาริธรรมชารปริเกเตระขันตุสุรขันตุ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ด ชั้นป้องกันรอบล้อมรอบขอบทั่วนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสาสห ปาริสังฆชานบาริเกเตระขันตุสุระขันตุ
ครับก็
บัดนี้
ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์มาย เพชรสมุทรนะครับ จุดที่พานบายศรีบวงสรวง
จุดเลย
นะครับในนามของพ่อท่านท้าวแสนศรีอุทราเทพ
แม่จุดเลยใช่ไหมประทัดแม่ จุดเลย
นะครับซึ่งงานนี้เป็นงานยักษ์ นะขอบารมีหลวงพ่อท่าน ขอบารมีพ่อท่านท้าวแสนศรีอุทราเทพนะครับ จุดที่พานบวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับอัญเชิญบารมีของพ่อท้าวเวสสุวรรณ ที่บายศรีตะบองกันนะครับ งานยักษ์ วันนี้ขอบารมีของ พ่อปู่เวสสุวรรณนะครับ ในนามของท่านอาจารย์บอยชมเชย พ่อปู่เวสสุวรรณพรหมณี ตะบองกันเพื่อเป็นสิริมงคลในพิธี ขอบารมีแห่งท่านอาจารย์ดินนะครับ อ่านี่ไม่รู้จักนามจริงขอบารมีท่านนะครับจดที่ใบสีบอง ใบสีหลักนะครับ วันนี้ถือโอกาสดีนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และบารมีของครูบาอาจารย์ทุกท่าน บารมีของท่านท้าวเวสสุวรรณโน ได้โปรด รับรู้ที่การที่ลูกหลานได้กระทำถวายในวันนี้ด้วยเถิด ขอให้ทุกคนที่มาร่วมพิธีการ จงเกิดเป็นสิริมงคลนะเจ้าค่ะ ครับเดี๋ยวขอขั้นรายการนิดหนึ่งเนาะพระคุณเจ้ามาถึงพอดีเราจะได้อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า มาเจริญพุทธมนต์ นะครับ อ่าเพราะว่าท่านเพิ่งไปฉันเช้ากลับ